ศูนย์มันคือบ่ตัวใหญ่แท้มัน
เบิ่งซอยกันครับ เบิ่งซอยกันว่าได้ตัวใด
แน่มึงแม่เห็นตัวใดครับ
เห็นแต่ศูนย์
แม่เห็นนะเห็นเป็นศูนย์
ศูนย์อีกแล้วครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อาจารย์เซตยังครับตอนนี้ครับ
เพิ่นอันอาจารย์เพิ่นสิยกพุ่มให้ครับ
อ๋อ
อาจารย์ครูบาอาจารย์
บอกให้ทาง YouTube ตามอาจารย์ให้อาจารย์ชัยยาให้โชคแน่เพื่อ FC มันจะได้โชคจะเห็นว่าสั่นเนาะค่ะ
นายนายมาเนี่ยเดี๋ยวปักอันนี้แล้วก็สิได้รูปมองนี้เลย
ครับเดี๋ยวรออาจารย์ชัยยาสิทาแป้งมึงเด้อขอโศก
นายถามอาจารย์เอาตรงไหนถามพระอาจารย์ดูให้จุดให้เนี่ยอีกอ๋อเพิ่นให้
เป็นรู้แล้วไง
ขอเทียน
นะครับเดี๋ยว ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ทางเบิ่งทางผิดเด้อหักจังสิเห็น
ตัวใดเนาะครับบัดนี้ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต โอ้อาจารย์
พี่น้อง
เครื่องเลยบาดที่นี่
อาจารย์เห็นตัวใดครับผม
เห็นคือฝนพระโชคป่ะครับนะครับ
ตัวใดครับฝนพระโชคครับ
ตัวใดครับ
เห็นเลขสี่อีกคือเก่าครับ
อ้าวฝนฟ้าโชคเห็นเลขสี่ครับ
เห็นเลขสี่อีกคือเก่าครับ
อ้าวพี่น้องสีใดเนาะบัดนี้
ผมก็เห็นเลขศูนย์บาดที่นี่
อ้าว
เดี๋ยวผมซูมมึงคักๆก่อนผมว่าเลขศูนย์เลย
ผู้หนึ่งเห็นสี่ผู้หนึ่งเห็นศูนย์ได้กันเลย
โอ้ยเดี๋ยวคนอยากซูมด้วยครับพี่น้อง
ศูนย์มันคือบ่ตัวใหญ่แท้มัน
เบิ่งซอยกันครับเบิ่งซอยกันว่าได้ตัวใด
แน่มึงแม่เห็นตัวใดครับ
เห็นแต่ศูนย์
แม่เห็นน้ำเห็นเป็นศูนย์
ศูนย์อีกแล้วครับบาดที่นี่
ศูนย์
อืม
เดี๋ยวเบิ่งตัวอื่นกัน
ศูนย์ใดครับแม่
ศูนย์ยังครับผม
มีแม่ห่างแม่หมายว่าต้องเบิ่ง เอาสองหรือเพียง
มีแต่พอห่าง
มาอยู่มือนี่มาแต่มือนี่ละ
เอ้า
มาเงินนี่เอาสั่งแม่ว่า
เอาตัวใดแม่ที่แม่แนมเห็นโดยสายตาของแม่ที่แนมเห็นตอนนี้ไกลๆนี่แหละครับผมเอา ได้ตัวแรกละศูนย์แม่นบ่แม่
ศูนย์
ศูนย์ใดครับ
ครับแต่ละคนก็สายตาครับ
คุณแม่ครับเอา
สองหัวเก่งอ่ะ
ไปแม่ไปยังมาใกล้ๆแม่
เอาคุณแม่เอา
คุณแม่แล้วก็ไป
เอาเด้อครับผม
ขอโศกน้ำคุณแม่นี่ล่ะแล้วโศกแล้วหมัน
เอา
ถูกทุกงวดที่นี่คุณแม่นี่
แม่บอก
แม่เบิ่งสายตาเบิ่ง
เห็นตัวใดเนาะ
แม่มาใกล้ๆแม่มาส่องใกล้ๆครับ
แม่บ่เห็นลูก
เอามาเบิ่งอีกแม่มันอยู่ไกลโพด
ตาแม่บ่ค่อยดีบ่
เออนั่นน่ะเบิ่งใกล้ๆมัน
เห็นบ่แม่โอ้เพิ่นว่าตัวใดกันนั่นล่ะลูกแม่บ่เห็นใจติ
ค่ะ
แม่บ่เห็นตัวเลขแม่บ่รู้จักมัก
ตัวใดแม่
นี่ศูนย์อยู่นี่นี่
เอ้า
กล้องอยู่นี่เห็นบ่
นั่น
สี่อยู่สี่อยู่นี่นี่
นั่น
สี่ศูนย์
อยู่นี่มีแต่งามขนาดเลย
สีงามขนาด
นี่งามขนาดนี้ศูนย์นี่
โอ้ สายตามันคมกว่าผมอยู่เพราะว่าผมมืดเด้อ
สี่หยังคุณแม่
ว่าเป็นสี่แล้วยัง
ค่ะ
โอ้ยกล่องผมซูมบ่ได้เด้อพี่น้องกล่องผมซูมบ่ได้
ซี่กับหยังค่ะที่คุณแม่เห็น
กับยังครับ
สองมองมาครับ
อ้าว40 40
เห็นอยู่ไส
อยู่สู้อยู่สู้ตำแหน่งศูนย์ตัวน้อยสี่ตัวใหญ่
มงโพโซเห็นอยู่ไสมงโพโซ
สี่ดูแม่อยู่ใส่สี่ศูนย์
งวดก่อนงวด19นี่ได้เท่าใดก่อนงวด19นะ
250,000
โอ้250,000ที่อาจารย์ชยาดึงอยู่บ้านวัดพระแท่นนั่นบ่
แม่นครับ
ครับ19นะ
แม่นแต่มันเขียนอ่ะตอนแรกอ่ะ91แต่มันบอกว่า19น่ะมันสิได้หลาย
ครับ
ผมก็ซื้อลอตเตอรี่แต่91เนี่ยที่เห็นน่ะ
ครับเห็นอยู่ครับ
จับแต่91
เต็มเต็ม
เลขอันนั้นทั้งไตมันเบิดเอาไว้91อะไรครับ
เว้าความแม่นนี่สามอาจารย์ชยานี่มาซอยปลดหนี้ปลดสินเลือดเป็นแม่นบ่
มันหนีเบิดตั้งงวดที่ว่าแล้วครับ
โอ้
นั่นคือเงินเหลือใส่เหลือกิน
ค่ะมีแต่กำไร
เอา
แม่นแม่นแม่น
กับบารมีอาจารย์เนาะครับผมกับพึ่งพานับกัน
หมดแล้วบ่มีสักสลึงหรอก
ครับ
ถึงที่เสียเงินเมื่อกี้ก็เหลือ
เหลือ
หางวดซ้อนก็ได้ก็มันก็มีเงินทุนอยู่แล้วนะ
โอ้
กำไรก็ยังมีเยอะเอ้ยยื้อซ่าเดี๋ยวนี้
เอาบอกพ่อแม่นี่ตั้งแต่หูจากอาจารย์ชายามานี่หางวดซ้อนนะบ่
แม่นหางวดแรกๆก็มันก็ถือว่าหลายมาล่ะ
ครับ ครับผม
ก็เปิด
ครับ
ดวงมาเรื่อยๆมันก็เพิ่มขึ้นมา
ครับ ครับ
จากที่แรกก็ถือแค่5,000 เป็น50,000
ครับ ครับ
70,000
ครับ
แล้วก็แสนกว่าแล้วก็ 250,000
ครับ โอ้ตอนนี้สูงสุด250,000
แม่นครับ
งวดนี้เพิ่นเบิกมาแต่3เท่าไหร่300 ล้านติเท่าไหร่
ครับเบิ่งกัน
อาจารย์เราไปเบิกมาเนี่ยวังไปเบิ่ง
เพิ่นก็สร้างความมั่นใจว่างวดนี้ต้องได้ขึ้นมา
อ๋อนี่คือลูกศิษย์ของอาจารย์ชายาผู้ใกล้ชิดเลยเด้อเนาะครับมั่นใจเลยว่าเพิ่นสิให้ขึ้นงวดนี้ FC เฮา
แม่นครับปู่เพิ่นก็มั่นใจว่างวดนี้ต้องเอาขึ้น
แต่ว่างวดนี้ก็ยิบ
ได้ยินเราพาออกมาแล้วนี่แหละ04เนี่ยมักน้ำเล่าบ่
มักบ่
ครับซื้อลอตเตอรี่
ติดไว้อยู่ได้อ
เอาไว้จักใบแล้วเดี๋ยวนี้
เอาที่น่ะ
เอาแล้ว
มันซื้อเลขชุดเดียวแค่ชุดเดียวนึง40
อ๋อกัน
40
แต่ว่าเลข
เด้อพี่น้อง
ตัวอื่นสิเป็นเลขเล่านะครับบ่มีผู้ใดเห็น
ครับ
ก็ได้ซื้ออยู่วัดนี่
15อย่างเดียวสิเห็นวันที่15เท่านั้นแม่นบ่ครับที่เว้า
แม่นครับ
ครับ
แต่ว่าเลขเล่าเล่าให้ผมเสี่ยงอยู่แต่ว่าผมบ่ได้เสี่ยงเลขเล่า
ครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อ
เป็นของเลขของอาจารย์สุ
เพิ่นหยิบลอตเตอรี่ไว้40 04 04 04แม่นบ่
04 นี่ละ04เป็นเลขของอาจารย์สงวน
แต่เห็นในต้นอันนั้นต้นไม้ที่อาจารย์ชายาเฮ็ดก็40อยู่ได้เขาบอก
40หมดทุกคนนั่นแหล้ว
ครับ
เว้าไปแนวทางเดียวกันหมดแล้วพี่น้องบ่ต้องสับสนเด้อ
เนาะค่ะ
4004
เพิ่นก็ว่ามีว่าเลขปู่ก็อาจจะเข้ามันก็มีบุญทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับ
ก็ต้องตะรอเบิ่งก่อนนะ
ครับ
ภาวนาให้เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะรออาจารย์ชยาวันที่15แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
แต่ว่าผู้ใกล้ชิดของอาจารย์ชยานี่เราก็ได้หลายงวด19
19ได้ครับ
กันเก้าหมดหนี้หมดสิน
คือคำเราว่าแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับแม่นแม่นแม่น
คือเฮาเว้ากันไว้ตอนนั้นล่ะเนาะคุยกันโอ้เท่านั้นแม่นบ่
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับเจอกันวันที่15ครับผม
15ครับ
15ก็ขึ้นไปแล้วว่าก่อน15ก็ขึ้นไปนี่ขึ้นไปนั่งอยู่
ครับ
ไปนั่งขึ้นครับ
อ๋อ
ขึ้นไปให้ผมไปเบิ่งเพื่อนนะครับ
ครับผมครับโอเคครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง